เปลี่ยนเลยเปลี่ยน เน่ากันเลย เปลี่ยนนะ
เปลี่ยน
เปลี่ยนแล้ว เฮ้ย ไม่ เปลี่ยน เปลี่ยน ได้หนึ่ง ก็รอบบน 2 บวก 0 2 2 บวก 0 2 มันไม่บวก3เดียว 2 3 9 ไป 2 3 4 5 แล้วมันจะบวก บวก0ก็ได้0คูณ20ก็ได้0แล้วก็ไปบวก บวก0นะ คูณอีก0 0 0 คูณ 1 3 3บวกอีก4ไม่หมด3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
3 คูณ 3
9 9
โอ้โหอย่ามัวแต่เล่นสิลูกเก็บไว้อันนั้นน่ะ มีสมาธิคิดคำนวณตัวต่อไป นิ่ง
หาตัวอื่นเนี่ย
ๆหาตัวที่มันจะได้คะแนนเยอะ น่ะ คะแนน
อ้าวตัวแบงค์สองตัวครับพี่ ตัวเลขอีกสองตัว ตรงนี้ดีกว่า ถ้าตรงนี้ก็ไม่มีตรงนี้ตรงนี้ก็ไม่มีตรงนี้ ไม่ได้ไม่พอเลย เฮ้ย เขานี่เขาไม่ บวก0 7 78 0 คูณ
เช็คดีๆเช็คดีๆ
5 7 9 7 1 2 2 14 5
7
7
7 คูณ 3
7 คูณ 3 2 2 2 4 คูณ บวก0คูณ11คูณ2 เคยได้อยู่ อุ้ยเดี๋ยวคิดหน่อยคุยก็พอ กับเด็ก 2 2เป็น7 8 12 12 2 26 26 โอ้เรานำเขาอยู่หนึ่งแต้มแล้ว
ใช่คูณสอง
เฮ้ยโอ๊ค นี่ก็คูณสองเลย
นี่อะไรคูณ
คูณสี่
เฮ้ย
แต่ชอบแบบนี้ 4 5
7
7 8
10
10
20พอลง 5 บาทเลยเหรอ5 บาท
ไม่ลดลง
เฮ้ยได้อยู่เว้ย
นี่อะไรนะ5คูณ เท่ากับ
กูอยู่
เขาจับไม่เป็น ไม่
คืออย่างนี้มีซ้ายกับ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ใช่ทาง
ซ้ายบวกขวาบวกล่าง ถ้าไม่มีเครื่องหมายคูณอันนี้ไม่มีเครื่องหมายคูณอย่างนี้ นี่มีคูณมีแต่บวกลบนะลูก
นี่
โอเคทีนี้1 นี่1คูณ5ได้5 ลบ7 ลบด้วย7แล้วลบ1บวก4 6ลบ7เหลือลบ1เฮ้ย6ลบด้วย7เหลือ1แล้วลบ1แล้วลบ1ก็บวก4
เลย
ก็เหมือนกับก็ลืมกระดานนะ ซ้ายขวาบวกล่าง
เรามีอยู่สองทางนี้ได้ ติดตาม20 ปีผ่านไป 5 ล้านปีผ่านไป 7 ล้านปีผ่านไป 1 วิผ่านไป เขาจะไปที่ไหน ก็ ต้องเคย
นี่จับอะไร 2 นาที
นี้2 3 4ไม่หมดเว้ย
เบื่อหมด 9 28เท่ากับ8 ทำไมอ่ะ บวก0คูณ8 4 4 4 2 9 10 11 12 13 14 15 4 4เป็น 45 6 4 45บวก4 4 ข้างในดีเลย โอ้โอ้เมื่อกี้ที่คิดไว้อะ ตามไม่ทันก็ซวยนะเว้ย จริงเลย 4 5 6 8 9 10 11 9 7 18
ทีมที่แข่งขันเสร็จสองครั้งแล้วสองเกมแล้วเอาผลไปส่งได้เลยนะครับ แล้วรอสับสลากแล้วส่งได้ที่ 44 ครับ สู่ชิงชนะเลิศ
โฟซีซั่น พี่ริวเรายึดโทรศัพท์แล้ว เห็นไหมบอกแล้วว่า ชนะไม่ใช่สิ
ถ้าจับได้แล้ว จะเราบอกคือโหน หรือไม่เราพูด หมายความว่าทำอะไร ทำอะไร ที่อยู่เฉยๆ
แป้งเขาบอก
การให้หรือไม่ไม่รู้ยังไง
ตัวอยู่
อย่างเงี้ย
แต่สาม
ตอนนี้ ผล ของการแข่งขัน คอสเกมระดับชั้นประถมศึกษา ได้ผู้ชิงชนะเลิศแล้ว แจ้งอันดับที่3ก่อน อันดับที่3 1 2 3ไม่ได้ไปเมืองทองนะคะใช่ไหมคะ1 2 3ได้ไปแข่งระดับประเทศนะลูกทีนี้ แต่ว่า เราจะชิงที่1กับที่2นะคะแต่อันดับ3ประกาศอันดับ3นะคะ โรงเรียนที่ได้ โรงเรียนที่ได้อันดับ3นะคะได้แก่โรงเรียน มนตรีศึกษาค่ะปรบมือให้กับโรงเรียนมนตรีศึกษาด้วยค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะได้เป็นตัวแทนนะคะ เกือบไปแล้วเห็นไหมล่ะทำใบ master scorecard หล่นอยู่กับพื้น ส่วนผู้ชิงชนะเลิศ ผู้ชิงชนะเลิศนะคะได้แก่โรงเรียน สาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะเชิญค่ะตัวแทนเชิญเลยค่ะ ผู้ชิงชนะเลิศนะคะ อีกทีมหนึ่งก็คือโรงเรียนบ้าน โนน ย่า โนนแก้วพลทองค่ะโรงเรียนโนนแก้วพลทองนะคะขอแสดงความยินดีด้วยจากสปป.บึงกาฬเขต1ค่ะยินดีด้วยนะลูกทั้งสองทีมทั้ง3ทีมเลยนะคะ กระดานเดียว กระดานเดียว เอา master scorecard เตรียมไว้เลย กระดานเดียว เตรียมพร้อม อ่า
เอ็มคนลงนะคะ
ครู
แล้วก็ตกที่ไหน
คณะกรรมการลูก
ก็ได้ที่คนลบ 6กันแล้วก็เจ็ด ลบ7
ผู้แข่งขันจะได้มีสมาธิ
ลบมาแล้ว
พร้อมนะลูก
เขาบอก
ถ้าพร้อมแจ้งครูนะคะ
ถามผลของที่ประกาศผลหรือยังคะ
ครูกับพอแล้วนะคะ อาจารย์ผู้ควบคุมทีมพร้อมหรือยังคะ
อ๋อแล้วก็
พร้อมแล้วนะคะ
ค่ะ
เริ่มทำการแข่งขันได้เลยค่ะ
อ๋อยังชิงกันอยู่ตั้งแต่ไปโรงเรียนไหนคะที่แข่งกัน
เขาผมมันมีเรื่อง อะไรนะ
อ๋อ
เจ๊งไป
แพ้ แพ้เท่าไหร่
คือไม่แพ้
แพ้เท่าไหร่
154 800กับ ไปสารภาพต่อไปไปสารภาพบาปกับพอ
แพ้ ใครแพ้
ไม่เป็นไรดีแล้ว แล้วก็ไปสารภาพบาป ต่อไปก็บาเตอร์กับมิสเตอร์ มาแจกชนะ